สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MARI อีกเช่นเคยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ใครนะคะที่อยากเปิดร้านขายของนะคะ ไม่ว่าจะเป็นร้านขายของชำร้านขายอุปกรณ์การเกษตร ร้านขายปลีก ร้านขายส่งทั้งหลายนะคะ แต่ละร้านนะคะจะต้องทำการขอนะคะ ใบทะเบียนพาณิชย์นะคะ ซึ่งใบนี้นะคะจะบ่งบอกถึงการมีตัวตนของร้านเรานะคะ ใบนี้นะคะจะได้มายังไง ขอได้ที่ไหน และทำอย่างไรบ้าง ไปชมกันเลยค่ะ เอกสารที่ต้องเตรียมนะคะ คือสำเนาบัตรประชาชน 2. สำเนาบัตรทะเบียนบ้าน 3 นะคะ คือแผนที่แสดงที่ตั้งของร้านเรานะคะ แล้วก็ข้อที่ 4 ก็คือ เอกสารภาพถ่ายของร้านเรานะคะ
กรณีนะคะที่เช่าสถานที่เปิดร้านนะคะ สิ่งที่ต้องเตรียมเพิ่มเติมนั้นก็คือ 1นะคะคือสัญญาการเช่าสถานที่เปิดร้านนะคะ พร้อมกับติดสแตมป์อากรนะคะ ข้อที่2นะคะคือสำเนาบัตรประชาชนของเจ้าของสถานที่ค่ะ และข้อ3นะคะคือสำเนาทะเบียนบ้านของเจ้าของนะคะสถานที่นั้นนะคะ ในส่วนนะคะข้อที่ 2 กับข้อที่3นะคะให้เจ้าของสถานที่นะคะเซ็นรับรองนะคะให้เรียบร้อยนะคะ
และสถานที่ที่ไปยื่นคำขอทะเบียนพาณิชย์นะคะ ก็คือ 1. เทศบาล 2. องค์การบริหารส่วนตำบลนะคะหมายเหตุนะคะเช็คสถานที่ตั้งของร้านของตัวเองนะคะ ว่าอยู่เขตไหนก็ไปทำที่นั่นได้เลยค่ะ ค่าธรรมเนียมนะคะในการจดทะเบียนใบพาณิชย์นะคะ ก็คือการจดทะเบียนใบพาณิชย์ใหม่นะคะ จะเสียค่าธรรมเนียมอยู่ที่ 50 บาทค่ะ 2. ขอเปลี่ยนแปลงรายการจดทะเบียนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพิ่มเติมหรือแก้ไขนะคะ อันนี้คือค่าธรรมเนียมครั้งละ 20 บาทค่ะ ข้อที่ 3 นะคะ ขอยกเลิกใบพาณิชย์นะคะ กรณีนี้ก็คือเสียครั้งละ 20 บาทค่ะ อันนี้นะคะคือตัวอย่างใบทะเบียนพาณิชย์นะคะที่แต่ละร้านจะได้มานะคะ เรื่องรายละเอียดนะคะ เราก็กรอกไปตามที่ร้านเราขายนะคะอย่างเช่นเราอ่ะร้านเราขายอาหารสัตว์เราก็เขียนใบขออนุญาตนั้นด้วยนะคะ เพิ่มเติมเข้าไป ขายเมล็ดพันธุ์ก็เพิ่มเติมเข้าไป ขายทุกอย่างที่เป็นเครื่องดื่มอะไรนะคะ เราก็เพิ่มเติมเข้าไปในส่วนตรงนี้ได้นะคะ เป็นยังไงบ้างคะ ไม่ยุ่งยากอย่างที่คิดเลยใช่ไหมคะ แค่เรานะคะ เตรียมเอกสารไปให้พร้อมนะคะ และนะคะดำเนินการให้ถูกต้องเพื่อเป็นประโยชน์แก่ผู้ประกอบการอย่างเราเองนะคะ เพราะการจดใบทะเบียนพาณิชย์นะคะ จะช่วยยืนยันนะคะ ความมีตัวตนของร้านเราได้นะคะทำให้ธุรกิจของเรานะคะ มีความน่าเชื่อถือเพิ่มมากขึ้นนะคะ เสียค่าธรรมเนียมเล็กน้อยนะคะ และเวลาอีกนิดหน่อยนะคะ แต่ได้ความถูกต้องและความน่าเชื่อถือของร้านนะคะ ถือว่าคุ้มมากๆเลยทีเดียวเลยนะคะ แค่เสียเวลานิดนึงสำหรับคลิปนี้นะคะ ใครที่ชอบก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับ MARI ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ